มันไปทำให้พระตันเลยมันทำให้พระ
อะไร อะไรนะ
ทำให้พระ
อะไรอ่ะ ห้อยผ้าอะไรจ๊ะ
ให้พระทำบุญ
อะไรนะ อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มันเปิดดูดิแล้วแกะ
ดูดิแกะดูเหรอ
ใช่มันแกะดูเฮ้ยกระเป๋าใหม่
ฮะเฮ้ย
กระเป๋าใหม่จริงด้วยนะคนกระเป๋าใหม่
จริงเหรอ เฮ้ยดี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 ชอบไหมครับสไปเดอร์แมน
ใช่
ชอบไหมครับ
ชอบ
ว้าว
เออเขียนได้ไหนเดี๋ยวดูดิเขียนยังไงเดี๋ยวนะลากไงลากนะ อ๋อ ชอบลากแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ปกติน้องมีแบบสะพายใช่ไหม
ใช่
เบาๆลูกเบาๆ
แบบสะพายน้อง น้องไม่ชอบแล้วใช่ไหมน้องจะเอาแบบลากใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ย
ฮะ
กระเป๋าเก่าอ่ะอันนี้ไม่มี
ไหนลองเอาไหนเอาไหนลองมาดูดิอันเก่าเป็นแบบไหน
อันนี้ที่มีไม่มีที่ลาก ไม่มีที่ลากอันนี้ที่ขึ้น
อ๋อ อันนี้ อันนี้ใบเล็กใช่ไหมไม่มีที่ลากอันนี้น้ำนายใช้มา3 ปีแล้ว น้ำนายอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบลากลากแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ก็
เป็นสไปเดอร์แมน น้ำนายชอบไหมครับ
ชอบ แล้วก็แกะกระเป๋าได้เลย
อืม มันจะสะพายได้ไหม
สบายได้
หนักไหมครับหนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนักเหรอ ขอบคุณครับแดงขอบคุณครับ
ค่ะคนพาพ่อ
ขอบคุณพ่อขอบคุณครับแม่ด้วย
ไหนไหนยกมือไหว้ด้วยสิยกมือไหว้ด้วยครับ
ครับขอบคุณครับแม่ด้วยครับ
เนี่ยกระเป๋าลาก
นี่กระเป๋า
มันมีสองอันเลย
อ๋ออันนี้กระเป๋าลากเดินทางใช่ไหม
ใช่ อันนี้เดินไปเที่ยว
อันนี้ใบเก่าใช่ไหมครับอันนี้เป็นใบใหม่แล้วนะครับ
อันนี้ไปเก่า
เป็นของขวัญปีใหม่น้ำนายใช่ไหมอันนี้
อันนี้ คือใครไอ้สวย
เป็นของขวัญปีอันนี้เป็นของขวัญปีใหม่น้ำนายนะครับ
ไอ้สวยเออ
เฮ้ย
อะไร
ตัวอะไรไม่รู้กัน
ตัวอะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
แบบน้องหรือเปล่า
ตัวอะไรอ่ะ
พึ่ง
จริงเหรอ
ต่อยน้องหรือเปล่า
ต่อย
ต่อยไหมลูก
ต่อยเหรอเจ็บไหมดูดิ เจ็บไหมดูดิ
น้องไปขยี้มันพอดีเลย
ดูดิเจ็บหรือเปล่าเจ็บเหรอเจ็บไหม
เจ็บ
เอาสำลักทา
เจ็บเหรอเจ็บเหรอ
เอาสำลักทาเลย
เจ็บไหมเจ็บใช่ไหมเดี๋ยวดิ
ไหนพึ่งไหนพึ่งไหนให้เพื่อนๆดูดิ
เดี๋ยวดิ
ไหนโดนพึ่งต่อยเหรอ
เราเพิ่งต่อยใช่ไหม
ไหนดูไหนดิ พึ่งเข้ามาเหรอดูดิดูดิ
ใช่เพิ่งเข้ามานั่นไง
อ๋อพึ่งเข้ามาเพื่อนๆ
เพื่อนเพิ่งต่อยน้ำนายเลยโดนต่อยใช่ไหมเจ็บใช่ไหม
ต่อยไหมลูกต่อยไหมลูก น้องไปขยี้มันด้วยเลยลูก ดูดิ
มาน้ำนายไปยุ่งครับ
เอามาดิมาดิให้เพื่อนๆดูดิตรงไหนโดนต่อยตรงไหน
โอ้
ต่อยคอ
ต่อยตรงคอเหรอดูดิ
คุณพ่อเหรอเดี๋ยว
เจ็บมาก
เจ็บมากเลยใช่ไหมน้องไปขยี้ด้วยแหละตกใจแล้วนายไปขยี้อ่ะนึกไหม
ใช
พอบินปุ๊บเมื่อกี้ถ้าเขาบินแล้วเขาผ่านไปก็ไม่เป็นไรแต่น้องไปแบบเอามือตบมาเนี่ย
่ ใช่ อยู่ๆเพิ่งก็มาใช่ไหมครับเพิ่งมาโดนน้ำนายตรงนี้เลยเมื่อกี้
แล้วผึ้งมาอยู่แล้วรังผึ้งอยู่ตรงไหน
มันเพิ่งมาอยู่ข้างนอกสงสัยมันตามพ่อมาเมื่อกี้
อ่ะเอาสมัครท้ายลูกเดี๋ยวพี่หนุ่ม ไม่ตกแล้วเนี่ยไปพังแล้วแม่
เจ็บ
นะครับ
เจ็บใช่ไหม
ไม่
น้องไปเอามือตบมันด้วยแหละจริงๆถ้าไม่เอามือตบมันไม่เป็นไรหรอกลูกหนูไปเอามือมาตบไงมันก็เลยตกใจมันก็เลยกัดน้อง
เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เหรอ
ทาไทย
รังผึ้งอยู่ตรงไหนอ่ะรังผึ้ง
ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ชอบเปิดประตูน้องชอบเปิดประตูทิ้งไว้ไง
เดี๋ยวนี้พ่อขอพ่อหน่อยดิ
ชอบเปิดประตูทิ้งไว้ไงแม่บอกแล้วว่าอย่าเปิดประตูทิ้งไว้พอเปิดประตูทิ้งไว้ผึ้งมันบินเข้ามา
ไหน ระหว่างที่น้ำนายดูกระเป๋ากันอยู่นะครับเพื่อนๆผึ้งก็มา เกาะน้ำนายแล้วก็ต่อยน้ำนายได้ไหมครับน้ำนายเจ็บเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอดูตัวผึ้งหน่อย นี่ไง นี่ไงผึ้งครับนี่เห็นไหมเนี่ยผึ้งต่อยน้องเนี่ยเห็นไหม
ต้องแบมืออยู่ในมืออย่างนี้มองไม่เห็น
นี่ นี่ไงผึ้ง
ตัวอะไรเนี่ยไม่ใช่ผึ้งนะตัวอะไร
ผึ้งอะไร คือผึ้งอะไรผึ้งเนี่ยต้องผึ้งแบบนี่ มันต่อยเหมือนกันเนี่ยเป็นแมลงแบบนี่เป็นผึ้ง
มันตายอย่าง
ตายแล้ว
น้องคือจังหวะที่นายปัดอ่ะก็เลยโดน
ใช่น้องก็คือน้อง
ผึ้งก็เลย
มันก็
ก็ตกใจไง
ตายเลย
แล้ว
ผึ้งก็เลยตายเลยครับ
ทำไม ผึ้ง ทำไมมีขาแหลมๆเลยอ่ะ
ใช่ผึ้งขาแหลมๆมีขาแล้วก็ตรงตูดจะเป็น ตรงตูดตรงนี้ครับจะมีเหล็กในนะครับเป็นเหล็กในเนี่ยแล้วก็
พิษเป็นพิษ
มันก็มาทิ่ม
ใช่เป็นที่น้ำนายก็เลยเจ็บมีพิษด้วยนะเหล็กในตรงนี้
เนี่ยทิ่มคอเนี่ยตรงนี้ ทิ่มคอบวมเลย
ไหนตรงไหนอ่ะ
บวมเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไล
ไลค์กดแชร์กดติดตามมาลังใจให้ไม้ด้วยนะครับขอบคุณคร
ค์กดแชร์ ขอบคุณครั
บบ๊ายบาย
บบ๊ายบา
ปีใหม่กระเป๋าใหม่ครับ
ย
เป๋าใหม่
กระเป๋าใหม่ปีใหม่ปีใหม่กระเป๋า
ชอบไหมลูกหนูชอบไหม
ชอบครับ
ใหม่